สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ ไปเปลี่ยนสีผมอยู่ตรงนี้ มันเริ่มดำแล้วนะคะ ดำมานานละ เพราะว่าไม่ได้ย้อมผมมาน่าจะปีหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูว่าเขาย้อมผมเป็นยังไงบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่ ซึ่งเมื่อวานนะคะ เราก็ไปถามราคามาแล้วค่ะบางร้านก็คือ สี่พัน ห้าพัน ห้าพัน เทบางร้านก็เป็นหมื่นนะคะ ก็แบบแพงมากแล้วก็ไปเจอร้านหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าประมาณ สามพัน เทนะคะ เราจะเปลี่ยนแบบเป็นไฮไลท์ด้วยนะคะ สีที่เราอยากได้ก็คือแบบเป็นสีโทนขาวๆเขาเรียกว่าเทาๆหน่อยนิดนึงนะคะ เทาๆออกชมพูชมพูแต่ว่าเขาบอกว่าอาจจะไม่ได้เป็นสีนั้นเลยนะคะ เราก็มาดูนะคะว่ามันจะออกเป็นสีอะไรนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูค่ะที่ร้านเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือที่ร้านนี้ก็จะเป็นผู้ชายหมดเลยนะที่เขาทำไม่ค่อยเจอผู้หญิงเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะจ๊ะนี่คนพาไป นี่นะคะเรามาถึงแล้วนะคะแฮร์ซับเมย์ เป็นร้านนี้เลย โอ้ยังไม่มีใครเลย no one yet กำลังบอกนะคะว่าจะเอาสีอะไรอะไรยังไง ขั้นตอนแรกเขาก็เริ่มล้างผมเราก่อนจะลงน้ำยาเลยนะคะ เส้นผมที่ถูกตัดไปนะคะ ตอนนี้ก็ย้อมเสร็จแล้วนะคะ น้ำยาแรกมั้ง ต้องรอดูต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเมื่อกี้ก็ตัดผมไป นิดนึงนะคะแล้วเขาก็ เอาน้ำยามาย้อมรอบแรกนะคะ คนรออยู่นะ ค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านทำผมนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีเราเป็นลูกค้าเพียงคนเดียวนะคะ เรามาถึงร้านทำผมประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ ซึ่ง สิบเอ็ดโมงของที่ตุรกีก็ถือว่ายังเช้าอยู่นะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดด้วยอะไรด้วยนะคะ I feel so sleepy now.
Really? <laughs>
Hey, take my hair.
Mm.
อันนี้ก็คือเป็นการลงน้ำยาแรกนะคะ เหมือนเป็นการล้างพวกสีเดิมออกให้หมดนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสีที่ได้ออกมาเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะคะอ่ะอับดุลถ่ายบรรยากาศร้านให้ดูไปอีกหนึ่งกลุ่มร้านจัดได้สวยนะคะ น่าเข้าสะอาดด้วยนะคะ อันนี้ก็คือหลังล้างน้ำยาแรกออกนะคะ ก็จะออกดำๆหน่อยนิดนึง
ตอนนี้เป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเขาจะย้อมอีกสีหนึ่งนะคะ ให้เป็นสีเทาๆ I think black color is good too, I think.
Yeah.
<laughs> เขาเอากาแฟมาเสิร์ฟด้วยนะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เขาก็เริ่มลงน้ำยาที่สองแล้วนะคะ ซึ่งมีการเอาฟอยล์มาวางแล้วก็ทาน้ำยาลงไปบนเส้นผมของเรานะคะ ซึ่งเขาก็มีการเว้นเส้นผมไว้บางส่วนนะคะ น่าจะทำเป็นแบบไฮไลท์นะคะ ให้แบบมีสีขาวบ้างสีดำบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งกว่าจะได้แต่ละช่อนะคะ ก็คือใช้เวลาประมาณหนึ่งเลย นี่ก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะคะ แต่ก็รู้สึกเริ่มหนักหัวแล้วนะคะ แต่เราต้องอดทนค่ะเพื่อความสวย อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ลองทำสีไฮไลท์แบบนี้ยังไม่เคยทำมาก่อนนะ อยากเห็นแล้วตื่นเต้น
โอ้ my god หนักมากตอนนี้ หนักหัวจริงๆ ตอนนี้ก็รอเวลาไม่บอกนะคะว่ากี่นาที ตอนนี้หนักหัวมาก ก็รอเวลาล้างค่ะ เหมือนอะไรสักอย่าง ดูนั่งอยู่นั่นค่ะ ทุกคนตอนนี้ผ่านไปสามชั่วโมงแล้วอ่ะ เย้ แล้วมันก็หนักหัวมากเลยค่ะ อืมเขาก็จะมีการแบบ เออ ปล่อยเส้นผมไว้บ้างบางส่วน นะจ๊ะ How do you feel, Baby Dude?
Yeah, today we came and you see we are waiting so long time.
ตอนนี้เขาก็กำลัง จากสั้นนะคะทำเป็นยาว แอบเห็นสี แอบเห็นสีเป็นสีขาวๆแล้วนะคะ
ตอนนี้เขาก็กำลังจะล้างน้ำยาที่สองออกนะคะ แล้วก็จะได้เห็นสีจริงแล้วค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง เตียงสระผมที่ตุรกีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบกึ่งนั่งกึ่งนอนนะคะ แล้วก็จะมีช่องนะคะสำหรับแบบวางแบบบริเวณท้ายทอยลงไปนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรรองแบบนุ่มๆเลย ซึ่งเราก็รู้สึกแบบว่าปวดคอมากนะคะ ทุกคน เราก็ได้แต่ภาวนาว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักที ซึ่งมันไม่เหมือนเตียงที่ไทยเนาะที่แบบเออเวลาเราขึ้นไปสระก็คือเขาสระผมให้แบบเคลิ้มหลับไปเลยนะคะ แต่ที่ตุรกีนี่คือไม่ได้จริงๆค่ะ ทุกคนหลับไม่ลงค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็คือสีผมจริงที่ได้นะคะ เขาก็มีการม้วนผมให้ดูนะคะ จะได้เห็นสีชัดมากขึ้นค่ะ สำหรับราคาที่จ่ายไปในวันนี้นะคะ ก็คือ สองพันห้าร้อย เทเลนะคะ ถ้าจ่ายเป็นเงินสดเนาะ ถ้าเป็นบัตรเครดิตเขาก็จะคิดเป็น สามพัน เทนะคะ เราก็เลยตัดสินใจจ่ายเป็นเงินสดค่ะทุกคน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพัน บาทค่ะ ใครสนใจก็ไปทำได้นะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ชอบมากสีสวยมากค่ะ อืม อาจจะแบบดำไปนิดนึง อืมข้างบนก็อาจจะดำๆหน่อยนะจ๊ะ นี่คนหกชั่วโมงเต็มๆนะคะทุกคน ใส่ไปสามสีสามรอบเลยใส่ไปสามรอบก็จะได้มาเป็นสีนี้ นี่ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่บ้านเพื่อนของอับดุลนะคะ เอาของไปให้เพราะว่าอับดุลไปต่างจังหวัดมาแล้วเขาฝากซื้อของนะคะ เราก็กำลังจะเอาของไปให้เพื่อน แล้วก็น่าจะกลับบ้านเลยไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็ไปน่าจะไปทำกับข้าวกินที่บ้านกันนะคะ สวยไหมอ่ะ ชอบจัง ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาที่บ้านแล้วนะคะ ออเดอร์ไอเนี่ยมากิน ดูรุมเลอะไรสักอย่างเป็นไก่แล้วก็ใส่ในแป้งแล้วก็ม้วนๆนะคะ แล้วก็มีซอส เพราะว่าสายแล้วนะคะ มาถึงก็หิวมาก ไม่ได้ทำกับข้าวอะไรเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็พาไปทำผมสีผมที่ได้ชอบมากนะคะ เราก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้แล้วกันเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Bye bye. <laughs>